สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม KeepTT Betta นะครับ คลิปนี้จะเป็นการแบ่งปันปลากัด อี พี ที่หนึ่ง ของทางช่อง KeepTT Betta นะครับ โดยคลิปนี้จะเป็น multicolor ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นปลาเกรดกลาง นะครับ ที่จะนำมาแบ่ง อ่าและที่สำคัญผมมีโปรโมชั่นด้วย จะเป็นโปรโมชั่นอะไรนั้นไปฟังกันเลย ครับโดยโปรโมชั่นก็คือผมจะแถมตัวเมียฟรีๆนะครับจะซื้อกี่ตัวกี่เบอร์ก็คือแถมตัวเมียฟรีทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวเมียที่จะเลือกแถมไป อ่าเป็น multicolor ให้เอาไปทำต่อกันได้เลย ใครที่เป็นมือใหม่อยากหัด breed หรือแบบอยากได้ multicolor ที่ราคาไม่สูงมากนะครับ ก็มา ลองเลือกดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอามาให้เลือกกันนะครับ เป็นปลาเกรดกลางค่อนไปดีแล้วแหละครับอ่า ไม่ใช่ปลาสโปเดแบบ ไม่สวยแน่นอน อ่าโดยมีค่าจะส่งทั้งหมด แปดสิบ บาทนะครับ กี่ตัวกี่เบอร์ก็ แปดสิบ นะครับอ่า จะเป็นยังไงก็ไปเลือกชมกันเลย ครับนี่ก็คือช่องทางการติดต่อนะครับ อันนี้ Facebook อันนี้เป็น Line นะครับ ติดต่อได้ทั้งสองช่องทางเลย จะแอด ไลน์ มาก็ได้หรือแอดเฟซแล้วก็ได้ครับ ครับ ตัวแรกเป็น multicolor นะครับ เบส ส้มอมเหลืองนะครับผมตัวนี้อ่าดูเครื่องดู กระโดงชายน้ำตะเกียบนะครับ อ่าสวยงามครับผมตัวนี้ ตะเกียบโคบกริบเลย กางโชว์หน่อยลูกอ่า ก็ลองเลือกดูดีๆนะครับ ตัดสินใจท่านชอบตัวไหนก็ แคปรูปภาพมาแล้วก็ส่งมาทาง Facebook ผมหรือว่า Line ก็ได้นะครับอ่า นี่โชว์โชว์โชว์หล่อหน่อยอ่า ตัวนี้เป็นเบสส้มอมเหลืองนะครับ แล้วก็มีสีดำเข้ามา แซมด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวสักครู่ไปดูตัวต่อไปครับ ครับตัวที่สองนะครับก็เป็นคอก multicolor เหมือนกันนะครับ แต่ มันจะเป็นออกสไตล์แบบนี้เขาเรียกกัน Yellow Galaxy เนาะอ่า ใครที่ชอบก็ สนใจก็แคปมานะครับ ส่งมาทางเฟซหรือไลน์นะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้น อ่าดูเครื่องตัวนี้ตะเกียบจะแตกสองเท่ากันนะครับ แต่ดูหางดูกระโดงนะครับแหม curve สวยเลยนะครับผม อ่าสีเหลืองเหลืองใครชอบ Yellow Galaxy ก็ จัดมาได้ครับ แถมตัวเมียฟรีนะครับ ย้ำโปรโมชั่นของเราในคลิปนี้ อี พี แรกนี้ครับ ตัวเมียแถมฟรีๆกันไปเลย สมมติท่านซื้อสองตัวก็ได้ตัวเมียฟรีไปสองตัว อ่า นี่เป็นไงครับ โชว์โชว์หน่อย ครับ ก็ไปชมตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ครับมาถึงตัวที่สามกันแล้วนี่ตัวนี้ผมนำเสนอมากเลย เป็นนีโม่ มันติด copper มุกทองด้วยนะครับ ดูดิ มีความกระจายความมุกทองตามตัว แต่ฟินหางแค่น้ำอะไรเป็นนีโม่นะครับ ตัวนี้เป็นข้อเดียวกันนะครับกับพวก multicolor ที่ผ่านมาอ่า แต่ไม่หลุด copper มุกทองมาแบบนี้เฉยเลย ดูดูความคึกโอ้โหโอ้โห แต่ตัวนี้จะมีตำหนิตรงตะเกียบนะครับ ตะเกียบเขาจะงอลองสังเกตดูนะเห็นไหมครับ ตะเกียบงอครับตัวนี้ อ่าราคาก็อาจจะถูกกับเพื่อนเดี๋ยวผมลดลงจากพวกนั้นแล้วกันตะเกียบมันงออ่ะ แต่หางดูหางดูกระดูกนี่โอ้โห ใหญ่สมส่วนมากเลยนะครับ ดูดูดูโอ้หางเป็นดาวสวยมากตัวนี้โหดูดูดู นี่เนี่ยไอ้ลูกทำไมหันหลังอย่างนั้นนะ <laughs> ตัวนี้ก็เป็นนะครับข้อเดียวกันนะครับ ที่ผมมาแบ่งวันนี้ฮะ ใครชอบเบอร์ไหนก็เลือกมาดีๆนะครับ แต่ตัวนี้ตำหนิตะเกียบงอนะครับ ราคาเดี๋ยวผมจะ ถูกลงกว่าพวกนั้นแล้วกันนะครับ อืม โอ้โหคึกๆเกินไปละอ่าเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปกันเลยครับ นี่ครับมาดูตัวต่อไปครับ ตัวนี้เป็น multicolor นะครับ ตัวนี้สวยมากครับ ผมชอบมากเลยตัวนี้ ตัวนี้เป็น base เหลืองนะครับ base เหลืองเลยตัวนี้ แล้วก็มีความเป็น black pied เข้ามานะครับ ดูดิครับ มี black pied ตามตัวเป็น black multicolor นะครับ เรียก black multicolor ก็ได้ และดูสังเกตนะครับ จะมีความเป็นเม็ด dot blue นะครับ ความเป็นอวตารนะครับ ตัวนี้เพราะว่า ตัวนี้เลือดของเขานั้นเป็น multicolor galaxy นะครับ หรือเรียก multicolor อวตารก็ได้ครับ จะมีความเป็น เม็ดเป็น dot blue เดินขึ้นตามตัวนะครับเห็นไหมตัวนี้สังเกตดูจะเริ่มมีขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ อนาคตผมแน่นอนเลยว่ามีขึ้นเพิ่มแน่นอนเม็ด blue นะครับ อ่านี่เป็นไงสำหรับเจ้าตัวนี้ สวยๆคมๆกันเลยทรงสวยๆตะเกียบคมๆนะครับ อืมใครชอบ black multicolor มี base เหลืองด้วย อ่าถูกใจแน่นอนครับตัวนี้ เดี๋ยวไปรับชมตัวต่อไปกันเลย ครับสำหรับตัวต่อไปนี้ก็เป็น multicolor อยู่เหมือนเดิมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับ คลิปนี้เป็น multicolor คอกเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมนำมาแบ่งปัน อ่ามาดูตัวนี้ครับเป็น base ส้มนะครับ ตัวนี้ base ส้มเลยใครชอบปลาสีส้มๆหน่อย ก็ต้องจัดแล้วละครับอ่าดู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 เครื่องนะครับ ตัวนี้หางกระโดงชายน้ำตะเกียบสวยมากนะครับ อ่า ดูดูดูโอ้โหคมๆเลยครับหล่อๆเลย ยืนน้ำ ใครชอบปลาสีส้มนะครับ อยากลองเอาไปหัด breed อยากลองเอาไป breed นะครับ นี่ไม่ต้องไล่ F เลยนะครับ ถ้าเอาไป breed เนี่ยของผมเพราะว่า มัน เอฟ สาม แล้วนะครับนี่ ใช่ครับเป็น เอฟ สาม แล้วท่านท่านเอาไป breed ก็คือ เอ่อมีลอกเยอะแน่นอนครับ <laughs> ไม่ต้องไปลุ้นว่าจะเขียวทั้งบ่อไหมนะครับ อ่าดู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  โอ้ไปชมตัวต่อไปกันเลย มาถึงอีกตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Yellow Galaxy นะครับ แต่เป็นคอกเดียวกับกับ multicolor นี่ครับ แต่มันมีหลุดมาอย่างนี้แน่นอนครับ คอก multicolor อ่า ดูดูดูตัวนี้ตะเกียบผมบอกเลยว่าคม คมมากๆ หางกระโดงใหญ่นะครับ ชายน้ำสวย อ่าดูครับ ใครชอบสีเหลือง Yellow Galaxy แบบนี้ก็ สนใจก็แคปส่งมาได้เลยนะครับ อ่า ดูตัวนี้ นี่ แล้วก็นะครับ ทุกตัวเป็นปลาอายุ สี่ เดือนนะครับ ปลาอายุ สี่ เดือนกันแล้วนะครับ พวกนี้ ดูดูครับ โอ้โห ความคม นี่สวยๆเลยครับ ชอบก็แคปมานะครับ ราคาก็เบาๆนะครับ ตามที่ผมขึ้นไปบนหน้าจอเลยนะครับ ราคาแบ่งปันกันไปครับสำหรับเกรดนี้ อยากอยากเราไปเลี้ยงสวยงามเอาไปหัดบีดก็สบายๆเลยครับ เดี๋ยวไปรับชมตัวต่อไปกันเลยดีกว่า มาดูหนุ่มหล่อตัวต่อไปตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็น multicolor นะครับ base เหลืองนะครับ อ่า แล้วก็มีความเม็ด blue เม็ด dot เริ่มเดินแล้วเห็นไหมครับ สังเกตดูจุดๆๆเป็นเสือดาวเลยครับรอบนี้ตัวนี้ ให้ดูเหมือนเจ้าหนุ่มน้อยตัวนี้จะไม่ค่อยกางนะครับ เดี๋ยวราคา ถูกลงกับเพื่อนละกัน ไม่ค่อยกางเนี่ยอ่า ใครชอบเหลืองๆแล้วก็มีความเป็นจุดดำๆจุดน้ำเงินแบบนี้เหมือนเสือดาวนะครับผมว่า ก็ แคปส่งมานะครับ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ ใต้ description อีกรอบนะครับเอ่อถึงข้างล่างนั่นแหละครับมาใต้คอมเมนต์จะทิ้งลิงก์ทิ้งอะไรติดต่อไว้อีกครั้งนะครับเผื่อ ใครอยากกดลิงก์กด add เข้ามาเลยก็ได้นะครับ อ่าดูดูเขาไม่ค่อยกางครับตัวนี้แต่สวยแน่นอนครับถ้ากางออกเนี่ย ดูสีเหลืองใครชอบเบจเหลืองนี่ต้องจัดแล้วเขาจะบอกเลยว่าสวยมากครับตัวนี้ นี่ไม่ค่อยกางอีกเอาราคาถูกกว่าเพื่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ มาถึงตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายใน อี พี แรกนี้แล้วนะครับอ่าตัวนี้หนุ่มหล่อครับ multicolor base ส้มนะครับ มีความเป็นมุก น้ำเงินมุกขาวกระจายขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ โอ้ยทรงสวยมากเลยชอบอ่ะตัวนี้โอ้โห ใครชอบ base ส้มที่มี black pied มีความเป็น black multi เข้ามาด้วยนี่ต้อง จัดแล้วครับจังหวะนี้ฮะ แล้วก็ย้ำกันอีกครับนะครับ ก่อนจะจากไปก็เป็นโปรโมชั่นนะครับคลิปนี้ แถมฟรีตัวเมียทุกตัวนะครับ จะซื้อกี่ตัวก็แถมครับอืมห้าตัวก็ได้ตัวแถมไปห้าตัวฟรีๆเลยแล้วกันนะครับ โดยมีค่าจัดส่งทั้งหมดแปดสิบบาทนะครับ จะกี่ตัวกี่เบอร์ก็แปดสิบครับอืม ใครสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อแคปส่งมาเลยนะครับ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อก็จะทิ้งไว้ให้อีกทีด้านล่างนะครับ อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ผมจะมาแบ่งปันเพื่อนๆต่อไปอีกนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ